อ่ะวันนี้ก็พา เอฟ ซี พวกเรามาที่โซนอำเภอบ้านผือเนาะ นะครับโซนนี้ก็มาดูรถคีบนะครับรถคีบรถไถ นะเริ่มต้นคันละสองแสนกว่าบาทนะครับ มาดูคันนี้คันนี้เปิดไว้อยู่ที่สองแสนแปดนะฮะ สองแสนแปด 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 สภาพโดยรวมนะครับเป็น ประมาณนี้นะครับเกียร์กลางนะครับเบาะใหม่อยู่ พอใช้ เครื่องสาดสีเก็บดูดีสวยงาม ส่วน ดุมหน้านี้จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับดุมหน้าล้อล้อนี้จะใหญ่ขึ้น นะครับตัวนี้เป็นคานเดิมนะครับตามสภาพ แต่ว่าดุมนี้จะเปลี่ยนใหม่ว่างั้น นี่สวย เนี่ย ฟอร์ดหกพัน คีบนี้น่าไม่ไม่ไม่ใช่สยามคอมไบก็ เค เค นะฮะ ทรงประมาณนี้ ใหญ่ดี นะครับใหญ่ดีใหญ่ดี สภาพยางก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานอยู่ มีอยู่สองลำนะครับนะก็จะเก็บงานก็คือเราจะเก็บไฟนะครับเก็บไฟนี้ นะครับเก็บไฟแล้วก็พร้อมเปลี่ยนดุมหน้า นะครับ ใครหารถคีบอยู่ นะครับหารถคีบอยู่วันนี้ นะครับโมตาดก็มาโซนที่อำเภอบ้านผือนะครับ มาเลาะเนาะมาเลาะ <laughs> มาเที่ยวมากินข้าวไกลหน่อย อ่าก็ว่างมา ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ราคาเปิดไว้อยู่ที่สอง แสนแปดนะครับสองแสนแปด อันนี้เป็นเครื่องประมาณนี้นะ ที่หนึ่งเล่มเอกสารพร้อมครบเลย ทุกคันอยู่ที่นี่ โดยรวม เสียงเครื่องเรา เดี๋ยวไปเก็บงานสายไฟนะครับเก็บไฟ อ่าสนใจยังไงก็ค่อยโทรสอบถามได้นะครับโทรสอบถามได้ ตั้งอยู่ที่ไหน นะครับ อ่ารายละเอียดยังไง โทรสอบถามแอดมินได้เลยเอาไปดูคันที่เก็บงานอยู่ อ่าก็มีหลายลำนะครับจะมีลูกค้าเข้ามาซ่อมนะครับแล้วก็มีรถที่จำหน่าย ตัวนี้ยังไม่จำหน่ายนะ ซ่อมอยู่ ส่วนคันนี้ กำลังไล่เก็บงานอยู่ ไปไล่สายนะ ตัวนี้เครื่องหกพันหกเต็มนะครับหกพันหกเต็ม นี่กำลังไล่ พี่พี่แต่งอยู่นี่อัดกระบอกให้ดีไหมครับ
เปลี่ยนซีลใหม่
เปลี่ยนซีลใหม่
รั่ว
มันรั่วนะครับ เก็บงานให้ คีบของสยามคำใบเครื่องหกพันหกปากคีบสวยๆนะครับ สีสวยงามคานหน้าแต่งตัวนี้เครื่องขั้นสิบล้อป่ะครับ
อันละแมน
อืม แต่งเรียบร้อย เอกสารเล่มพร้อมครบ สวยอยู่คันนี้ อันนี้ ที สามเครื่องหกพัน ถ้า สวยงามยางเต็มนะฮะ อันนี้ราคาจะสูงกว่าคันนั้นเนาะตัวนี้อยู่ที่สามแสนห้านะครับสามแสนห้า สามแสนห้าคันนั้นสองแสนแปด ตุ้มใหญ่ๆรอพร้อม
เอียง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 
สนใจไงก็ค่อยโทรสอบถามรายละเอียดที่ตั้งเราอยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนซิล ไฮดรอลิกให้อยู่ โอเค สนใจไงก็โทรสอบถามได้เลยครับ ยางนี่มันยางมือสองมาครับนี่คือยางรถลูกค้า
อ่ามือสองครับ
ยางมือสอง เสร็จแล้วเท่าไหร่ครับนะ
คู่ละสองหมื่นเอ หา ซึ่งซึ่งกระทะ
เพิ่งกระทะสองหมื่นห้า พร้อมกระทะเลยสองหมื่นห้า เฉพาะยางเป่านี่มีปะ
เป้าแกได้ที่กัน
อ๋อเท่าไหร่ครับ
กาที่เซ็นละหมื่นตัวนี้
เส้นละหมื่นตัวนี้เส้นละหมื่นยางไม่
อย่างไม่นะทำไมนะ
เออยางไม่เส้นละหมื่นพร้อมทะนี่สองหมื่นห้านะครับ
กระทะคุ้มก็กระทะกับตัวละหาพัน
กระทะคุ้มค่ากว่า ตามสภาพ อ่ามาเยี่ยมชมได้นะครับอยู่ไม่ไกล โอเคขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับโอเคครับ